สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 4 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรไงฮาวยันไม่สนข่าวลือเรื่องของอีซัคย้ายทีมในครั้งนี้ปรกนะ โดยทางฝั่งเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมยืนยันว่าไม่สนใจข่าวลือนะฮะเกี่ยวกับอเล็กซานเดอร์อีซัคของหน้าตัวเก่งที่เป็นเป้าหมายในการเสริมทีมทางด้านของทีมดังอย่างอาร์เซนอลและก็เชลซีนะโดยสตาร์ทีมชาติสวีเดนยังคงสานต่อผลงานอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้หลังทำไปแล้วมากถึง 13 ประตูจากทั้งหมด 20 เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของพอลเมอร์สันกูรูคนดังอดีตนักเตะปืนใหญ่ก็ได้เปิดเผยว่าหากว่าตัวเป็นผู้บริหารของอาร์เซนอลจริงจะทุ่มเงินในการคว้าตัวอีซัคร่วมทีมอย่างแน่นอนโดยฮาวเองได้กล่าวถึงข่าวลือต่างๆที่ออกมาผมคิดว่าตอนนี้นั้นเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วบางทีช่วงแรกเนี่ยคำพูดเหล่านั้นอาจจะมีความประทับใจได้มากกว่านี้แต่ผมคิดว่าเมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งที่ผมอยู่ในเวลานี้คุณจะไม่สนใจมันจะมีการพูดถึงมากมายมีข่าวลือมากมายและก็เสียงรบกวนมากมายซึ่งคุณไม่สามารถจะควบคุมมันได้ดังนั้นคุณต้องไม่สนใจมันและก็มุ่งเน้นไปที่ข้อเท็จจริงผมคิดอย่างนั้นในครั้งนี้เท่านั้นนะ โดยเมื่อคุณถามเกี่ยวกับความคิดเห็นของเมอร์สันทางฮาวได้กล่าวว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเรื่องนี้ผมต้องไปดูก่อนต่อไปว่าต่อไปนักเตะของเราเนี่ยต้องเป็นที่รักของสโมสรเป็นที่ต้องการของเราและเรานั้นจะมีเกมสำคัญรออยู่นะโดยเราเองต้องการจะให้พวกเขาทำผลงานให้ได้ดีดังนั้นพวกเขาก็โฟกัสกับสิ่งที่พวกเขาทำได้ตอนนี้ในเวลานี้เท่านั้นเราควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมได้แต่ผมเองก็ไม่คิดว่านั่นจะเป็นปัญหาสำหรับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้อีซักก็ดูแล้วน่าสนใจไม่ใช่น้อย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคาบรามองอาโมริมต้องปรับแท็กติกสู้กับด้านของหงแดงลิเวอร์พูลนะเมื่องานนี้เจมี่คาร์เกอร์กูรูคนดังมองว่าโรเบนอาโมริมอาจจะต้องฝึกการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเกมที่จะพาแมนยูบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในช่วงสัปดาห์นี้โดยใหญ่ชาวโปรตุเกสเองเจอกับความยากลำบากนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมโดยแพ้มา 5 จากทั้งหมด 6 เกมหลังสุดแล้วและก็เตรียมจะเจอกับงานหนักในการที่จะไปเยือนหงแดงลิเวอร์พูลที่แพ้นัดเดียวจากทั้งหมด 27 เกมนับตั้งแต่ที่อาร์เน่สล็อตคุมทีมดังนั้นคาดการณ์กันว่าเกมที่แอนฟิลด์ทางด้านของทัพปีศาจแดงคงจะไม่ได้รอดความพ่ายแพ้อีกในขณะที่ทางด้านของคาร์เรเกอร์ก็มองว่าอาโมริมเองนั้นควรจะต้องมีการปรับแท็กติกเล็กน้อยในครั้งนี้โดยผู้บริหารของแมนยูเชื่อมั่นในตัวของอาโมริมว่าจะทำให้แผนการเล่นของเขาเนี่ยได้ผลแต่การเล่นของเขาเองนั้นไม่เหมาะกับขุนกำลังที่มีอยู่ดังนั้นโมเมนตัมเชิงบวกทั้งหมดที่อาจจะสร้างขึ้นได้หากว่าเขาเนี่ยเข้ามาคุมทีมในช่วงปรีซั่นเต็มเวลานะและโอกาสในการคัดเลือกผู้เล่นที่มีโปรไฟล์ที่เหมาะสมนั่นคือสิ่งที่ขาดไป คาร์เกอร์ได้กล่าวกับทางด้านของเดอะเทเลกราฟโดยมีการเรียกร้องให้อาโมริมเปลี่ยนแผนการเล่นแต่ว่าไม่สามารถจะคาดหวังให้เปลี่ยนปรัชญาการเล่นของเขาในครั้งนี้ได้หลังผ่านไป 11 เกมถ้าอาโมริมเปลี่ยนมาใช้แนวรับ 4 คนเพื่อตอบสนองผลงานต่อทางด้านของฝั่งแมนยูนั่นจะเป็นการบั่นทอนเหตุผลที่เขาอยู่ที่นั่นปัญหาที่มีเหมือนกันของท็อตแนมฮอตสเปอร์กับทางด้านของฝั่งแมนยูเองนั้นคือทั้งคู่อ่อนมากยามที่ไม่มีบอลคุณยังสามารถเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นหรือว่าปรัชญาการเล่นได้ตามผู้เล่นที่คุณมีอาโมริมเองนั้นจะไปแอนฟิลด์ในช่วงสัปดาห์นี้และจะเล่นในระบบ 3 เซนเตอร์แทนที่จะเป็น 2 คนหรือเปล่าไหมถือเป็นการออมชอมเพื่อจะพิจารณาถึงความแข็งแกร่งของคู่แข่งไม่ใช่การเปลี่ยนทิศทางครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในขณะนี้โดยงานนี้ไม่มีแนวทางการเล่นไหนผิดหรือถูกแต่ผู้จัดการทีมทุกคนต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นอีกนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะก็ฝากไว้ให้กับทางด้านของอาโมริมนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เอฟราหนุนคืนปลอกแขนกัปตันทีมให้กับแม็กไกวร์ดีกว่าไหมเมื่องานนี้ปาทริกเอฟรานะฮะอดีตกองหลังของแมนยูหนุนหลังแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมคืนหลังจากที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรในครั้งนี้ซึ่งทางด้านของฝั่งเอริกเทนฮากริบปลอกแขนกัปตันทีมจากเซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษที่เรียกว่ากำลังจะตกเป็นที่นั่งลำบากในช่วงเวลานั้นแล้วก็มอบให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสอย่างไรก็ตามนะฮะแม็กไกวร์ก็ได้พิสูจน์แล้วการกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งในการยึดตัวจริงและล่าสุดนั้นเพิ่งที่จะเขาเรียกว่าขยายสัญญาใหม่กับทีมไปจนถึงปี 2027 แม้ว่าจะมีการปลดจากตำแหน่งไปอย่างไม่เป็นธรรมแต่ว่าทางด้านของเอฟราเองนั้นเชื่อว่าแม็กไกวร์สมควรได้รับโอกาสอีกครั้งในการกลับมาเป็นกัปตันทีมในครั้งนี้ซะมากกว่านะ โดยแม้ว่าจะมีการนะผมปลดจากตำแหน่งไปอย่างไม่เป็นธรรมทางด้านของฝั่งเอฟราก็เชื่อว่าแม็กไกวร์เองนั้นสมควรได้รับโอกาสอีกครั้งในการที่จะกลับมาเป็นกัปตันทีมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยทางด้านของเมื่อตอนกลับผ่านทางด้านของโพสต์อินสตาแกรมที่แชร์ข่าวในการขยายสัญญาของแม็กไกวร์ทางเอฟราเองก็ระบุนะว่าเอาปลอกแขนกัปตันทีมคืนมาได้ไหมเขาคนนี้ผ่านอะไรมามากมายในการที่จะแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความเป็นผู้นำสำหรับทางด้านของฝั่งแม็กไกวร์ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมอีกครั้งในศึกคาราบาวคัพที่ทีมชนะบานทรีเมื่อเดือนกันยายนแต่ว่าดิซันโดมาชิเนสกลับสวมปลอกแขนกัปตันทีมในเกมที่บรูโน่โดนแบนในครั้งนี้ซะอีกนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรทางด้านของทางแม็กไกวร์จะได้กลับมาสวมปลอกแขนอีกไหม งานนี้ยังไม่มีใครรู้เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงรับมือกับลิเวอร์พูลนะเมื่ออาโมริมเร้าแข้งแมนยูปรับเรื่องพื้นฐานอีกครั้งเมื่องานนี้บริเวณอาโมริมกุนซือของทางแมนยูเองนั้นระบุว่าลูกทีมนะฮะจำเป็นจะต้องปรับปรุงการเล่นแบบง่ายสำหรับเกมในเจอกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลพร้อมบอกว่าตอนนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของการซ้อมมากกว่าการช็อปช่วงหน้าหนาวซะอีกนะโดยบริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของแมนยูได้กล่าวนะว่าทีมของตนจำเป็นจะต้องทำเรื่องพื้นฐานให้ดีขึ้นก่อนสำหรับการจะไปเยือนลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงสัปดาห์นี้โดยงานนี้เกมนี้กูรูหลายคนเองก็มองว่าแมนยูเองนั้นเป็นรองอย่างบานเบอร์หลังจากฟอร์มโดยรวมนั้นกำลังย่ำแย่ผิดกับอีกฝ่ายหนึ่งที่กำลังร้อนแรงสุดขีดแถมยังต้องไปเล่นที่แอนฟิลด์ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยทางด้านของอโมริมได้เปิดเผยบอกว่าในกีฬาฟุตบอลนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นในเกมเดียวถ้าคุณพูดถึงผลงานในครั้งนี้แบบตลอดทั้งฤดูกาลเองมันก็ต้องบอกว่าทีมที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะฮะจะได้แชมป์ทุกครั้งส่วนตอนนั้นพวกเขาก็เป็นทีมที่ดีกว่าเราเยอะแต่เราเองก็สามารถเอาชนะเกมไหนก็ได้ทั้งนั้นในครั้งนี้เราต้องไม่สนใจถึงเรื่องฟอร์มการเล่นไม่ใช่เรื่องของสภาพแวดล้อมสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องง่ายๆและผมคิดว่าเราต้องปรับปรุงแก้ไขเรื่องง่ายๆสำหรับการเล่นเกมในครั้งนี้เรามีหน้าที่ที่ต้องเอาชนะในครั้งนี้ให้จงได้ โดยกันนี้กุนซือชาวโปรตุเกสนะฮะถูกถามถึงเรื่องความเป็นไปได้นะผมสำหรับทางด้านของการเสริมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ในครั้งนี้ด้วยซึ่งเจ้าตัวเองก็ได้บอกว่าไม่ปิดโอกาสเรื่องนั้นแต่โดยรวมแล้วให้ความสำคัญกับการซ้อมซะมากกว่าเมื่อตลาดมันเปิดขึ้นแล้วเราก็สามารถพยายามทำอย่างไรก็ได้และเราพยายามทำบางอย่างด้วยแต่ผมคิดว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้หลังจากนี้ไปเราซ้อมกันมากขึ้นและเราสามารถทำได้ดีขึ้นนั่นก็เป็นหนทางเดียวสำหรับเราที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยที่ผ่านมาเราลงเล่นหลายนัดโดยที่ไม่มีโอกาสอย่างชัดเจนกันแล้วก็เรียกว่าโอกาสซ้อมอย่างเต็มที่แต่ว่าตอนนี้เรานั้นมีเวลาว่างให้ปรับปรุงมากยิ่งขึ้นแน่นอนว่าคุณเองนั้นจะได้เห็นว่าตอนนี้บริบทมันเลวร้ายเพราะเรานั้นแพ้ไปแล้วหลายนัดดังนั้นเราต้องจัดการกับทุกอย่างในครั้งนี้ให้ดีนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสื่อแฉเหตุผลที่การ์นาโชถูกตัดชื่อในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะโดยสื่อของประเทศอังกฤษออกมารายงานผลถึงเหตุผลเบื้องต้นหลังจากที่อาริอันโด การ์นาโชนั้นถูกหันชื่อออกจากทางทีมแมนเชสเตอร์ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เนื่องจากว่ามีท่าทีที่ไม่ใส่ใจกับคำสั่งของโรเบน อาโมริมขอลงหลังจากที่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่แมนเชสเตอร์บุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในเอติฮัดสเตเดียมด้วยสกอร์ 2-1 เกมนี้โรเบน อาโมริมนะฮะ ไม่ใส่ชื่อของอาริอันโด การ์นาโช และก็มาคาร์แรชฟอร์ดในรายชื่อของผู้เล่นทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองสำหรับเหตุผลในรายชื่อของมาคัสแรชฟอร์ดทางด้านของบริเวณอาโมริมนั้นได้ออกมาชี้แจงหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าไม่ใช่เหตุผลทางด้านวินัยอย่างแน่นอนแต่เป็นเหตุผลในเรื่องของฟอร์มการเล่นและการฝึกซ้อมของนักเตะเองจนแรชฟอร์ดเองก็ออกมาบอกว่าเขาต้องการความท้าทายใหม่ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ